โย่สวัสดีนะคะทุกคนก็กลับมาอีกแล้วกับการ reaction เพลง Hip Chain เย้ซึ่งหนูรอมานานมากทุกคนก็วันนี้คือเราก็มีแบบว่าHip Chain ของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็คือวันนี้ก็คือแต่งตัวมาพร้อมเต้น TikTok แล้ว แต่งตัวมาพร้อมแล้วหลังจากแบบว่าดูเขาเต้นมานานมาก ก็คือเรารอโอกาสที่แบบเฮ้ยเราจะรอ MV ปล่อยแล้วเดี๋ยวเราจะเต้นเลยเลยเลย เดี๋ยวลงเลยพรุ่งนี้ ตัดทันไหมไม่รู้ <laughs> ตัดทันไหมไม่รู้ แต่ลงไว้ก่อน คือทุกคนคือได้ข่าวว่าเพลงเนี้ยคือคนที่แบบว่า มาก็คือจะมีป๊อปเปอร์มีฮูปมีแพนเค้กคือ ตายตายฮูปกับแพนเค้กแน่ๆคือโอ้โห อันนั้นอีกคนนึงก็ตัวแม่ตัวมัมคนนึงก็น่ารักเกิน อีกคนก็แบบ อีกคนนึงคือหนูแบบไม่ใช่เมน แต่ก็คือได้ข่าวมาว่าก็ไม่เบานะ ก็ไม่เบานะคุณพี่ คืออยากดูแล้วอะ ยังไงก็ใครที่แบบว่าอยากคอมเมนต์นะคะ อยากเห็นหนูทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครพร้อมเราก็ไปดูกันเลย Let's go อุ๊ยอันนี้คือฟอนต์ชมพูปิงปรังมาก โอ้โหอุ๊ยมีส้มมีอุ๊ยอุ๊ยแต่เขาเกลียดสีเดียมมากโอ้โห โอ้โห การโค้งอกอะแก มันแบบ เริ่มมาเอาเลย
ฉันจะบอกให้เข้าใจ
โอ้โห ป๊อปเปอร์ช็
เธออย่าเพิ่งคิดไปกันใหญ่ก็แค่ยอม
อตนี้สวยมาก โอ้โห
ไม่เป็นไร เรามาทำความเข้าใจกันใหม่เธอคิดว่าฉันน่าจะดูร้าย
แกฉันชอบฉากแบบเลียปากอ่ะแบบ ทำไมเราทำได้ไม่สวยเท่าเขา
เธอจะดูไหม
อุ้ยแพน เค้กน่า
You want me right on
รักอ่ะ โอ้แม่
Oh you want me right
แม่อย่าส่งสายตาอย่างนั้นให้หนู แม่จ๋า
สายตาฉันทำเธอทนไม่ไหวเลย
โอ้ย โอ้โห
เหมือนอยากพิสู
เนี่ยหนูทำสายตาคือสายตาหนูอะทำให้แบบว่าพี่ทนไม่ไหวลูก
จน์
อย่ามองกันอย่างนั้น
แต่การคือเธอเอาไว้ก็พอ
แม่ โอ้โห ตัวแม่ตัวมัมตัวมันดาตัวคลอดบุตรมากอะฮูปอะ
Make you
อันนี้คือเรียนมาจาก อาจารย์พี่ฮูปนะคะ อาจารย์พี่ฮูปสอนมาว่าให้เต้นแบบนี้
ขอแค่เพียงเธอ
สะใจเกินอ่ะคุณพี่
Slow, slow, slow,
โอ้โห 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 เอว โอ้โห กางเกงมันต้องสั้นขนาดนั้นไหม
มากไป ฉันก็
โอ้โหจริตการไขว่ห้างฮูปอะทุกคน คือคนอื่นเขาไขว่ห้างกันแบบนี้ใช่ปะฮูปคือมีแบบ มีการเว้นระยะอ่ะ คือ จริตอ่ะจริตตัวแม่ตัวมัมตัวมันดาตัวคลอดบุตรอ่ะ
อยากพิสูจน์ดู
โอ้โหสายตา เฮ้ยแกสายตาแพนเค้กท่อนนี้คือแบบ ไม่ต้องตกพี่เพิ่มก็ได้ลูก คือแค่นี้ก็ตายแล้ว ตายแล้ว
Yeah.
คือโอ๊ยไม่ไหว โอ๊ยดูแล้วแบบโอ๊ยจะตายแล้วทุกคนหนูจะตายแล้วหนูใกล้แล้ว หนูใกล้แล้วหนูใกล้ขิดแล้ว โอ้ สวยเกิน สะใจมากค่ะเออไป ไม่เจอเพลง BNK ที่แบบสะใจขนาดนี้มานานมากอ่ะ โอ้ยเหลืออีกโอ้โห ไปอีก ได้อีกค่ะลูก
Take it slow, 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 slow. Take it slow,
มันแบบ
Come on, come on, come on, my hip ฉันคงไม่ยอม
โอ้สวยเกิน
ให้ทำไงได้
ไม่ไหวอะทุกคนหนูจะเป็นบ้า โอ้ย
ได้รับมากกว่า
โอ้ท่านดีแพนเค้กน่ารักอะโอ้โหพี่ฮุบโอ้ตัวแม่ของหนู แม่ โอ้โหเป็นยาพิษหนูก็กินค่ะแก้วนั้นเอามาให้หนูเลยเป็นยาพิษหนูก็กินจะเป็นอะไรหนูก็กินยาพิษหนูก็กินยาถ่ายหนูก็กินเทมาให้หนูเลยค่ะกรอกปากกระดกใส่ปากมาเลยครับ แกมันสะใจเกินนะเพลงเนี้ยโอ๊ย จะเป็นบ้า โอ้โห โอ๊ยท่อนควงเอวเมื่อกี้คือแบบโอ๊ย กระแทกใจมาก
ฉันจะทำให้เธอได้รู้ Just come with me tonight Come with me tonight
โอ้มันดีอ่ะมันดีอ่ะทุกคนมันดีเกิน โอ้ยสวยอ่ะโอ้ยท่อนจบสวยมาก ต้องคอมเมนต์อะไรอ่ะต้องคอมเมนต์อะไรอ่ะคือ มันดีขนาดนี้หนูยังต้องคอมเมนต์อะไรอีก คือแม่ฮูปก็คือแม่ฮูปอะตัวแม่ตัวมัมตัวมันดาตัวโคตรบุตรอะทุกคน <laughs> คือจริตคือแบบเกลียดจริตความแบบไขว่ห้างแล้วแบบเว้นที่อะคือ แม่ แม่จ๋า อยากแวะแวะเลย ส่วนแพนเค้กคือแบบหนูลูกหนูอยากส่งสายตามาแบบอะไรคือแบบแค่นี้พี่ก็โดนตกแล้วคือหนูไม่ต้องตกพี่เพิ่มก็ได้ หนูไม่ต้องตกพี่เพิ่มแล้วคือแค่นี้ก็ใจละลายไม่ไหวแล้วคือแค่นี้หนูก็ใจละลายไม่ไหวแล้วคือใจโยกแล้วอะ คือใจโยกแล้วอะเออจริงส่วนป๊อปเปอร์ก็คือไม่จมไม่หายไม่ตายลาตินเวอร์คือ เราไม่ใช่ main เขาแต่ว่าแบบคือไม่จมไม่หายไม่ตายลาตินอะคือแบบปังเวอร์ปังมากปังมากคุณพี่ คือเพลงนี้คือแบบ ดีดีแบบไม่รู้จะชมอะไรอะทุกคนคือมันดีเกิน มันดีมาก มันดีแบบคือไม่ได้เจอเพลง BNK ที่รู้สึกถูกจริตหนูขนาดนี้มานานมาก คือมันมีหลาย ๆ เพลงของเพลง BNK ที่หนูรอใช่ไหม ซึ่งหลาย ๆ เพลงอ่ะมันออกไปแล้ว เช่นแบบว่าแบบ Heavy Rotation Beginner River อะไรเงี้ยอ่ะออกไปหมดแล้ว ซึ่ง คืออันเนี้ยก็คือเป็นหนึ่งในเพลงที่แบบ มันแบบ ชอบอะทุกคนแบบเดี๋ยวไปเต้นเลยเดี๋ยวหนูไปเต้น TikTok เลยตอนนี้นะตอนนี้คือถ่ายคลิปเสร็จคือไปเต้น TikTok แล้วนะแต่ว่าเอาจริงๆก็คือเราอะอยากเห็นอีกคนหนึ่งที่มาอยู่ใน MV นี้คือว่าถึงน้องจะเป็นเด็กน้อย แต่ว่าก็อยากเห็นน้องคืออยากเห็นน้องติดเพลงอะไรแบบนี้สักครั้ง ถึงน้องจะติด Rumor ให้เราดูเราก็เถอะแล้วเราก็สะใจกับเพลงนั้นไปแล้ว แต่เราก็อยากเห็นน้องอีก ก็สำหรับใครนะคะที่อยากเห็น member คนไหนนะคะ ในเพลงนี้ทุกคนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปข้างล่างนี้ได้เลยนะครับทุกคนก็ใครที่ยังไม่กดติดตามหนู หรือยังไม่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมามิด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม Mami Rine ด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลย แล้วก็ ใช่หนูจะไปลง TikTok ซึ่งพรุ่งนี้แหละ <laughs> พรุ่งนี้ลงเลย คือดูคลิปปุ๊บลงเลย เราลงเลย ส่วนคลิปนี้ตัดลงเมื่อไหร่ไม่รู้ <laughs> จะทันพรุ่งนี้ไหมก็ให้ คุกกี้ทำนายกันนะคะทุกคน ยังไงก็ขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า ใครที่อยากเห็นหนูทำอะไรอีกก็ไปคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะทุกคน บ๊ายบาย เย้